ฮัลโหล
สวัสดีครับ
มันขึ้นเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นเป็นภาพรวมเหรอ มันจะไม่ขึ้นเป็นภาพรวมเหรอ
ผมทำไม่เป็นอ่ะ
พี่ก็ทำไม่เป็นเหมือนกันครับ <laughs> เอ้ยนี่ไง
นี่ปะ
เออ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 สวัสดีครับ
ทำไมมันอันเล็กจัง
นั่นดิ <laughs> สวัสดีนะครับน้องภูมิก็
นั่นแน่น้องภูมิ
คือ แน่
<laughs> เป็นตัวเองเป็นตัวเองเป็นตัวเอง
อ๋อ เฮ้ยสวัสดีเฮ้ยภูมิ
<laughs> ครับพี่สวัสดีครับพี่ครับครับผม
ครับเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง
โอ้เพิ่งถึงเลยครับเนี่ยกำลังขับออกมาเติมน้ำมันน้ำมันหมดแล้ว
อ๋อ โอเค happy birthday ขอให้
แต่ว่าแบบ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากนะครับ อ่ะ
เมื่อเช้าอ่ะดีใจมากคือคนมาเอ้ยนี่ผมคงจะย้ายตรงนี้ยังไงอะ เมื่อเช้าอ่ะดีใจมากเลยพี่แบบว่ามีคนมา อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ยังแบบว่างงๆว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นที่วัดด้วยไงครับมันก็ด้วยไปทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยดีใจที่ได้ไปทำบุญด้วยกัน
อ๋อ อ่า น่ารัก ขอโทษนะไม่ได้ไปหาเพราะว่าถ่ายงานอยู่
ไม่เป็นไรครับพี่ชิลชิลมากแค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้วครับพี่
วันเนี้ยพี่ได้ถ่ายงานในที่ที่พี่อยากถ่ายงาน
อ๋อ อ๋อพี่
มากมากฮะ
แป๊บนึงนะมีคนบอกว่าภูมิต้องไลฟ์ภูมิต้องไลฟ์อยู่อะไรนะ ภูมิต้องไลฟ์อยู่ด้วยถึงจะเข้าร่วมกันได้
อ่ะทำก่อน
อ่าแป๊บนึง อะไรนะ
<laughs> ให้เวลาทำก่อน
อ่ะเดี๋ยวภูมิลองกดออกก่อน
ชอบอ่ะงงดี <laughs> ผมต้องออกมาไลฟ์ก่อน โอเคครับฝากเพื่อนๆชาว TikToker นะครับผม อืมอ๋ออันนี้คือ invite มา watch เจอแล้ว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  ใช่ปะ co-host นี่ไง
อ่า
อ่า
อ่ามาแล้ว
อ่า โอเค
อ่า โอเคอ่ะว่าต่อพี่ ที่ไหนมานะครับ
พี่มาถ่ายงานในสถานที่ที่พี่มีความสุขมากๆในวันนี้แต่ว่าพี่เสียใจนิดหน่อยที่ไม่ได้ไปเมื่อเช้าขออภัยด้วยนะครับ
โอ้ยไม่เป็นไรครับพี่ชิล ชิลมากชิลมากชิลมาก ทำไมถึงมีความสุขมากๆสถานที่เพราะมีแอร์เหรอครับ
ไม่มี <laughs> โอ้โห คำว่าแอร์อะเป็นอะไรที่ไกลที่สุดแล้วอะในสถานที่เนี้ย
ทำไมพี่แล้วทำไมถึงมีความสุขมันเป็นยังไง
ให้ดูแบบให้ดูแบบ
โอ้โห ไม่แปลกใจไม่แปลกใจ นะ
ครับ ข้างห้องข้างมีคนแต่งหน้าทำผมกันอยู่
อ๋ออันนี้ถ่ายอะไรอะพี่ถ่าย
เอ้ย ได้บอกบอก
อ๋อบอกไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> เอาไว้ได้เอาไว้ได้เอาไว้ได้เก็บไว้ก่อน
อ๋อ ขอโทษขอโทษขอโทษ อ่ะเราไม่เข้าซีนเหรอครับไม่เข้าซีน
เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวจะเดินไปเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะใกล้ใกล้จะต้องใกล้ใกล้จะมาตามแล้ว ขอโทษนะวันนี้ไม่ได้ไปหา ขอให้น้องมีความสุขอาค้างอีก ทุกครั้งที่กำลังจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องค้างตลอดเลย ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคครับทุกคนตอนนี้มันค้างไปแล้วนะครับผม กำลังจะอวยพรเลย ฮัลโหล ทำไมถึงต้องพูดว่าฮัลโหล ทำไมถึงไม่พูดว่าภูมิอยู่หรือเปล่าทำไมถึงต้องพูดว่าฮัลโหล
อ๋อ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
อ้าว
ทำไมกันนะ
โอเค ขอให้ภูมิมีความสุขมากๆนะครับคิดอะไรขอให้สมปรารถนาเสมอนะครับ
ขอบคุณครับ
เหมือนที่พิมพ์ไปทุกอย่างเลยขอให้มีความสุขในทุกวันนะครับ
สา สาธุครับ
Happy Birthday ครับ
ขอบคุณครับ
27แล้วเนาะโตแล้วเนาะ
สาธุ
โตแล้วเนาะ
อันนี้ค้างปะ
ไม่ค้างไม่ค้างไม่ค้าง
อันนี้ไม่ค้างแล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ไปแล้วไหม
พี่คนดู
อ๋อเที่ยงแล้ว
คนดูมัน
คนดู
มันมันไม่ได้แชร์กันเหรอ
โอ้ยคนดู 500
เท่าไหร่นะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าแชร์กันมั้ง500 490กว่า
แยกกัน
แยกกันเหรออ๋อคนดูมันแยกกัน
อ๋อมันคนละมันแยกกัน
ครับผม สู้ๆนะภูมิมีความสุขมากๆ
พูดถึง อ่ะไปแล้วครับเจอกันครับบ๊ายบาย
พูดถึงอะไร ยังพูดก่อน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 
พูดถึง ไม่วันนี้ไปพี่ฟิวไปด้วยพี่ฟิวไปด้วย
เอาเหรอพี่ฟิวมาด้วยเหรอ
เออพี่ฟิวไปด้วยพี่ฟิวไปด้วย
พี่ฟิวไปทำบุญเหรอ
ใช่ใช่เขาไปทำบุญเขามาหลังจาก
เราได้แนะนำพี่ฟิวให้
อะไรนะ
แนะนำพี่ฟิวให้พี่ๆน้องๆแฟนคลับรู้จักยัง
พี่ฟิวนะครับที่พูดถึงก็คือ ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะ
เป็นพี่ผู้ช่วย
ในซีนใช่เป็นผู้ช่วยซึ่งเป็นคู่อริกับภูมินะครับ ในชีวิตจริงเป็นคู่อริกันนะครับ เราจะไม่ค่อยชอบ
ตลกตลกชอบแกล้งกัน
เราจะไม่ เราจะไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่
ชอบแกล้งกัน
เมื่อเช้าเขามาหลังจากเสร็จหมดแล้วพี่ <laughs> เดินมาดุ่มๆมากับพี่เมย์ มาก
ไปแล้วบ๊ายบายเมื่อกี้เขาเป็นเบอร์เดย์มั้ง
เอาไปแล้วโชคดีครับขอบคุณมากครับพี่ไฟสวัสดีครับ
Happy birthday นะครับ
Happy birthday ขอบคุณมากครับพี่ไฟสวัสดีครับ พี่เอาสวัสดีครับพี่
Happy birthday ตัวเอง Happy birthday ตัวเองครับ Happy birthday ตัวเองครับ
ขอบคุณครับ